ถ้าคุณไม่ทราบว่าใครสร้างกรุงเทพมหานคร ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าพระวิษณุกับพระวิษณุกรรมเป็นองค์เดียวกันหรือไม่ ถ้าคุณสงสัยว่าพระวิษณุกรรมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์สัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าคุณหลงลืมไปว่าใครเป็นรากเหง้าเป็นอาจารย์เป็นพ่อของวิศวกรเราแล้วก็ เชิญคุณดูวิดีโอนี้ให้จบเพื่อหาคำตอบ องค์พระวิษณุกรรมคือใคร คำว่าพระวิษณุกรรมเป็นเทวดาในศาสนาฮินดูและพุทธ ในภาษาบาลีเรียกว่าพระวิสุกรรม แต่ในภาษาสันสกฤตเรียกว่าพระวิศวกรรม ซึ่งพ้องกับชื่อของคณะวิศวกรรมศาสตร์ทุกแห่งในประเทศไทย พระวิศวกรรมเป็นผู้นำวิชาช่างมาสอนแก่มนุษย์ นับแต่นั้นมามนุษย์จึงรู้จักการสร้างและการใช้งานสิ่งของต่างๆ จนมีการพัฒนารูปแบบมาจนถึงปัจจุบัน หากไม่มีเทพองค์นี้ โลกมนุษย์อาจไม่มีสิ่งก่อสร้างเครื่องมือสิ่งประดิษฐ์เช่นในปัจจุบัน และอาจยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำใช้ก้อนหินล่าสัตว์เหมือนในยุคดึกดำบรรพ์ช่างไทยแขนงต่างๆให้ความเคารพบูชาองค์พระวิศวกรรมในฐานะครูช่างหรือเทพแห่งวิศวกรรมของไทย โดยเรามักพบรูปจำลองขององค์ท่านตามสถาบันสถานศึกษาทางช่างอยู่หลายสถาบัน คนไทยเรียกพระวิศวกรรมว่าพระวิษณุกรรม และในที่สุดได้กร่อนลงเหลือเพียงพระวิษณุ ซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของพระนารายณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเทพสำคัญของศาสนาฮินดู อันได้แก่พระพรหมพระวิษณุและพระศิวะทำให้หลายคนเข้าใจว่าพระวิษณุเป็นเทพแห่งวิศวกรรม ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่รับรู้กันโดยทั่วไปสำหรับชื่อกรุงเทพมหานครก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีชื่อยาวที่สุดในโลก ซึ่งมีจำนวนตัวอักษรถึง 169 ตัวอักษร โดยชื่อเต็มๆก็คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ ชื่อกรุงเทพมหานครเต็มๆนี้ได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่ 1 เพื่อเป็นมงคลนาม ในวรรคสุดท้ายที่ว่าสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งแปลว่าพระอินทร์ประทานให้พระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างกรุงเทพมหานคร เมื่อได้รับรู้ความหมายก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจว่าพระวิษณุกรรมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ถึงขนาดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงนำชื่อพระวิษณุกรรมมาใส่ในวรรคสุดท้ายของการพระราชทานนามเมืองหลวงของเราที่มีอายุกว่า 240 ปีมาตั้งแต่แรก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งในการรับรู้เรื่องราวนี้ ตอนหนึ่งของเพลงปราสาทแดงที่ครูเอื้อสุนทรสนานได้ประพันธ์ให้กับคณะวิศวจุฬาเมื่อปี 2512 มีเนื้อร้องที่กินใจอย่างยิ่งและสร้างความรู้สึกผูกพันกับพระวิษณุกรรมของเหล่าบรรดาวิศวกรนิสิตเก่าและปัจจุบันของคณะวิศวจุฬาได้อย่างแนบแน่นก็คือวิษณุเทพเทวันซึ่งหมายถึงพระวิษณุกรรมดังบิดรอันทุกคนผูกพันมั่นในวิญญาต่างเคารพต่างซบใจบูชาเทพองค์นี้ให้เราเกิดมารักงานทางช่างกว้างไกล
วิษณุเทพเทวัน ดังบิดอนอันทุกคนผูกพันมันในวิญญา ต่างเคารพต่างซบใจบูชา เทพองค์นี้ให้เราเกิดมารักงานทางช่างกว้างไกล
ซึ่งผู้ประพันธ์เนื้อร้องได้ร้อยเรียงคำให้เห็นภาพความผูกพันขององค์พระวิษณุกรรมกับบรรดาเหล่าวิศวกรและนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้งอีกทั้งว่าต่อมาที่ว่าเป็นอาจารย์เป็นพ่อพวกเราจึงรวมร่วมก่อพ่อเดียวกันในใจ
เป็นอาจารย์เป็นพ่อ พวกเราจึงรวมก่อพ่อเดียวกันในใจ
จะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากเรามีครูและพ่อในงานช่างองค์เดียวกันคือพระวิษณุกรรม ความเป็นมาของกองทุนพระวิษณุกรรมโดยชมรมกอล์ฟวิศวะจุฬาอาวุโสในโอกาสครบรอบ 103 ปีของคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปีพ.ศ. 2559 ชมรมกอล์ฟวิศวะจุฬาอาวุโสและนิสิตเก่าวิศวะจุฬาได้ร่วมกันสร้างองค์พระวิษณุกรรมปางนั่งประทับขนาดหน้าตัก 5 นิ้วขึ้นจำนวน 499 องค์เพื่อให้เราวิศวกรนิสิตเก่าได้มีองค์พระวิษณุกรรมไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตการงานการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมให้เจริญรุ่งเรืองมีศักดิ์ศรีมีความรักสามัคคีคงคู่แผ่นดินไทยสืบไป รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายได้นำไปจัดตั้งเป็นกองทุนพระวิษณุกรรมซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทำกิจการสาธารณกุศลของชมรมกอล์ฟวิศวะจุฬาอาวุโสและคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาคณะกรรมการกองทุนมีมติให้บริจาคเงิน 1 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการก่อสร้างและประดิษฐานองค์พระวิษณุกรรมขึ้นที่คณะวิศวจุฬาเพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาอันสง่างามและเป็นศูนย์รวมจิตใจจิตวิญญาณให้ระลึกถึงองค์เทพแห่งงานช่างซึ่งเป็นทั้งองค์พระอาจารย์ในวิชาช่างและเป็นพระบิดาในมโนสำนึกของเหล่าวิศวกรที่จบจากสถาบันเก่าแก่ที่สุดทางด้านวิศวกรรมของเราแห่งนี้ การก่อสร้างองค์พระวิษณุกรรมในคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยและสถาบันทางวิศวกรรมอื่นๆจากการหาข้อมูลพบว่ามีสถาบันทางด้านวิศวกรรมอยู่ 60 กว่าสถาบันทั่วประเทศไทยแต่มีสถาบันที่มีองค์พระวิษณุกรรมประดิษฐานอยู่เพียง 40 กว่าสถาบันเท่านั้นซึ่งน่าจะหมายถึงองค์พระวิษณุกรรมที่ประดิษฐานอยู่นอกอาคารจากการที่ได้พยายามหาภาพขององค์พระวิษณุกรรมที่ประดิษฐานอยู่นอกอาคารในสถาบันที่มีคณะวิศวกรรมศาสตร์รวมถึงองค์กรทางด้านวิศวกรรมและวิศวกรในประเทศไทยมีข้อมูลดังนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2532 คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2566 วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสท.สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2556 และสภาวิศวกรสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2562 คณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถือเป็นสถาบันที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาช่างที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาสถาบันด้านนี้จึงขอตั้งข้อสังเกตว่าสมควรและถึงเวลาหรือยัง ที่จะได้ประดิษฐานองค์พระวิษณุกรรมและเชิดชูองค์ท่านให้มีที่ประดิษฐานอันเหมาะสมในคณะวิศวจุฬาของเรา หากเปรียบเทียบกับต้นไม้ที่สมบูรณ์ต้นไม้นั้นก็ควรมีองค์ประกอบครบถ้วนได้แก่มีลำต้นมีกิ่งก้านสาขามีใบมีช่อมีดอกและมีผลอันหมายถึงผลผลิตของคณะซึ่งได้แก่บรรดาบัณฑิตที่คณะผลิตออกสู่สังคมไทยแต่ในส่วนประกอบของต้นไม้ที่สมบูรณ์นั้นต้องมีรากที่มั่นคงแข็งแรงซึ่งทำหน้าที่ส่งแร่ธาตุและอาหารไปเลี้ยงลำต้นและส่วนประกอบอื่นๆองค์พระวิษณุกรรมนั้นท่านเป็นรากของวิศวกรพระนามท่านก็บ่งบอกว่าเราได้นำชื่อท่านมาใช้เป็นชื่อคณะท่านเป็นครูช่างท่านเป็นพ่อที่สอนให้เรารักงานด้านนี้แต่การที่ท่านเป็นรากที่อยู่ในดินแต่เราก็มองไม่เห็นท่านเราจึงอาจหลงลืมไปว่าท่านสำคัญอย่างไรมีความหมายต่อเราอย่างไรการสร้างองค์พระวิษณุกรรมที่งามสง่าในคณะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะได้เห็นท่านทุกวันระลึกถึงท่านทุกครั้งที่มีโอกาสเดินผ่านเข้ามาในคณะและสักการะท่านไม่ลืมพระคุณท่านสมกับการเริ่มต้นคืนจิตวิญญาณให้คณะ